One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะราศีสิงห์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงเรื่องความรักให้กับราศีสิงห์นะคะ ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วคลิปนี้คลิปเดียวจบเลย เดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนที่เป็นโสดก่อนค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่นะคะ ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไร จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวเพราะว่านี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ใครสนใจดูดวงทักมาที่ไลน์จิ๊บนะจ๊ะ45นะคะไลน์ธรรมดาไม่ใช่ไลน์แอดนะอ่ะแล้วก็ จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะ เดี๋ยวมาดูดวงกันเลยค่ะว่า ราศีสิงห์เดือนกันยายนพ.ศ. 2566 เนี่ย คนที่มีคู่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ คนที่เป็นโสด คนโสดก่อนนะ คนโสดแบบมีคนคุยเนี่ย ความสัมพันธ์กับคนคุยเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายน ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ความสัมพันธ์ค่อนข้างมีปัญหา เดือนนี้คุยกันแล้วแบบมีคนที่ใส่อารมณ์หงุดหงิดง่าย ขึ้นง่ายลงง่าย อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายในเดือนนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกว่าเหมือนจะไปไม่รอด จะได้ขยับเป็นแฟนหรือเปล่าเนี่ยทำไมหงุดหงิดง่ายขนาดนี้แค่คุยกันนะเนี่ย มันก็เลยรู้สึกแย่ๆเหมือนคนอกหักเหมือนคนเศร้าๆเหมือนคนทุกข์ใจยังไม่ได้เป็นแฟนกันด้วย แล้วก็มีเรื่องที่แบบใส่อารมณ์ต่อกันเลยรู้สึกแย่ในใจกันอารมณ์เสียง่าย แต่ว่าท้ายที่สุดมีการพยายามที่จะปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะไพ่ใบสุดท้ายคลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด ด้วยความที่พยายามจะปรับความเข้าใจมันก็เหมือนคุยกันบ่อย พอคุยกันบ่อยมันก็ยิ่งรู้สึกเสียใจอยู่พอสมควรเหมือนกัน คืออารมณ์เสียกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันวนๆแบบนี้ มันก็เป็นลักษณะของเดือนนี้ที่คุณจะต้องเจอกับคนคุยนะมันอาจจะรู้สึกแย่หน่อยแล้วกันนะคะ พยายามที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่ มันก็เลยกลายเป็นอาจจะความรู้สึกดราม่าอาจจะเยอะหน่อยในเดือนกันยายนสำหรับราศีสิงห์ที่มีคนคุยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดสนิทนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนนะคะ คนโสดสนิทคะเหมือนจะมีคนที่เข้ามาคุยกับคุณทำตัวเหมือนเป็นคู่รัก แต่เป็นคู่รักคู่กัดนะคะ สำหรับราศีสิงห์มันทำให้คุณรู้สึกคิดมาก เพราะว่าความสัมพันธ์เต็มไปด้วยแบบว่าพูดจาเหน็บแนมนู่นนี่นั่นโน่น คือจะเข้ามาสานความสัมพันธ์หรือจะเข้ามาชวนทะเลาะกันแน่นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมทะเลาะกันตลอดเวลากลายเป็นคู่กัดมากกว่า ที่จะเป็นคู่รัก คือมันแยกไม่ออกทำให้คุณคิดมากทำให้คุณรู้สึกเอ๊ะไอ้ตาคนนี้หรือคนคนนี้ หรือผู้หญิงคนนี้มันยังไงกันแน่ มันมาในลักษณะของคู่กัด แล้วก็พูดจาแบบเจ็บแสบเหน็บแนม แล้วก็ชวนทะเลาะด้วยนะ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเรื่องสำคัญทำไมต้องเอามาทะเลาะกันอะไรแบบนี้คือมันก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าราศีสิงห์ต้องตั้งสตินิดนึงมีคนเข้ามาเหมือนจะเป็นคู่รักไปด้วยแต่ก็เป็นคู่กัดไปด้วย ในคราวเดียวกันเพราะฉะนั้นมีคนมาตีสีแต่ตีสีแบบชวนทะเลาะนะคะอารมณ์ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับราศีสิงห์เขาหรือเธอคนนั้นนะอาจจะมาในรูปแบบคู่กัดนะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าเขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีพิจิก หรือถ้าไม่ใช่ราศีพิจิกเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับความตาย เช่นสัปเหร่อ เป็นไงการยกตัวอย่างของแม่หมอเช่นสัปเหร่อเช่น หมอแพทย์อะไรเนี่ยหมอแพทย์คืออันเดียวกันใช่ไหมเกี่ยวกับความตายปอเต็กตึง ทนายความชันสูตรศพ อะไรก็ตามที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของความตายไม่ว่าจะคนสัตว์ หรืออะไรก็ตามนะหรือว่าเขาอาจจะแบบเป็นคนที่ดูแลป่าช้าเป็นคนที่ดูแลฮวงซุยเป็นหลักหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะอาชีพมันหลากหลายมากสมัยนี้เกี่ยวกับความตายเพราะฉะนั้นเป็นหมอยาก็ความตายนะเภสัชก็ความตายการดูแลคนเจ็บคนป่วยเป็นคนที่ดูแลคนเจ็บป่วยคนแก่ก็ได้ด้วยนะคนเจ็บคนป่วยคนแก่เนี่ยรวมอยู่ในเรื่องของความตายด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยทุกคนสนับสนุนให้คุณคุยกับเขาหรือเธอคนนั้นทุกคนยินดีมากเลยถ้าจะคุยกับคนนั้นรู้สึกว่าเหมาะสมกันมากเลยเพียงแต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นกับคุณที่คุยอยู่นะกลายเป็นว่าเป็นคู่กัดกันแต่ทุกคนสนับสนุนแปลกปะล่ะเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีดีพร้อมทุกอย่างจ้าเขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าคุณอาจจะเรียกได้ว่าตกถังข้าวสารเลยก็ได้คือเป็นคนที่พร้อมสรรพ ในส่วนของโลกมนุษย์ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีอาชีพดีการศึกษาดีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่มีคุณค่าควรค่าแก่การที่จะมีคู่อะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นคนมีคนที่สนับสนุนเขาหรือเธอคนนั้นให้คุยกับคุณเยอะมากแต่ว่าเขาเป็นคนขี้เบื่อ เบื่อง่ายเบื่อเก่งประมาณนี้นะคะนี่คือลักษณะ เขาหรือเธอคนนั้นที่อาจจะเข้ามาในเดือนกันยายนสำหรับราศีสิงห์ที่เป็นโสดนะคะมาดูกันว่าคนโสดราศีสิงห์ควรทำตัวอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนกันยายนไพ่บอกแบบนี้นะคะ คุณทำตัวแบบมีความสุขได้เลย นะคุณเป็นตัวของตัวเองจะไร้สาระจะสนุกสนานเหมือนเด็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยเพราะว่าช่วงนี้มีความรักวิ่งเข้าหาคุณเยอะนะราศีสิงห์ มีความรักวิ่งเข้าหาคุณเยอะคุณสามารถอ่อย โปรยเสน่ห์โยนผ้าเช็ดหน้าตามทางได้เลย มีคนเข้ามาเยอะไพ่บอกแบบนี้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะทำตัวเฉยๆไปก่อนก็ได้ เพราะว่าแววของการประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอ่ะมันยังไม่มีมันเหมือนกับว่าจะทะเลาะกับเขา จะคุยแล้วไม่ถูกคอไปหมดซะทุกสิ่งอย่าง แต่จริงๆแล้วอ่ะเปล่าเลยการเฉยของคุณนี่แหละ การที่คุณเฉยนี่แหละมันมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นเนี่ยการเฉยการโปรยเสน่ห์อะไรก็ตามที่คุณเป็นอ่ะ มันดึงดูดเพศตรงข้ามอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะสำหรับราศีสิงห์ที่เป็นโสด สำหรับราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 ราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วมาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้ความรักของราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง ให้ระวังเอาอีกอะระวังอีกแล้ว จริงๆแล้วอ่ะคุณสองคนเป็นความรักที่เหนียวแน่นมากนะ เพราะมี10เหรียญคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดความสัมพันธ์เป็น10ถ้วย ถือว่าดี ดีมาก คุณมั่นคงเหนียวแน่นรักกันทุกอย่างคือ perfect คุณรู้สึกได้ถึงความรักที่ยั่งยืนและยาวนาน เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างลึกซึ้งมาก ระหว่างคุณกับ คนรักของคุณนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่จะหยุดพักความสัมพันธ์ พักในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเลิกนะ มันพัก เพราะว่าอีกคนหนึ่งอึดอัดมาก อีกคนหนึ่งทำเป็นนิ่งเฉย ปล่อยให้ทุกอย่าง มันเป็นไปเองโดยที่ไม่ทำอะไร The World แล้วพอภาพรวมมันเป็นแบบนี้แปลว่าตัวเองจะไม่ทำอะไร ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไป ถ้าจบก็ปล่อยให้จบแบบนิ่งๆ ถ้าจะไปต่อก็แล้วแต่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกคนหนึ่งอึดอัด อีกคนหนึ่งปล่อย อีกคนหนึ่งนิ่ง แล้วแถมยังมีบทสรุปเป็นไพ่พักความสัมพันธ์ ทั้งๆที่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้คือดีมาก ดีแบบดีสุดๆ รวมถึงตอนนี้ด้วย คือมันพักแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้กันมันยังดีอยู่เลยอะอารมณ์ประมาณเนี้ย มันไม่แปลก คู่รักมันจะมีอะไรหลายอย่างแล้วก็หลายโมเมนต์มากอะ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์โดยรวมดีแต่ให้ระวังจุดที่พักแล้วกัน มันจะมีจุดพักในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วราศีสิงห์มาดูในส่วนของความรู้สึกกันบ้างเผื่อจะเข้าใจเนื้อเรื่องต่อนะว่าทำไมพักอะอยู่ๆทำไมพักอะความรู้สึกน่าจะบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คู่ของราศีสิงห์นะคะ คิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งอาจจะสลับกลายเป็นของราศีสิงห์เองก็เป็นไปได้นะ สลับกันพลังงานสลับกันอะคู่ของคุณรู้สึกแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าคนรักเป็นคนรักที่ดีที่สุดหวานมาก 100% เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุด และไม่เคยคิดอย่างอื่นมาก่อนเลย แต่ว่าในความสัมพันธ์เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกระล่อนปิ้นป้อนโกหกหลอกลวงหรือมีกิ๊ก ไม่ว่าจะอะไรอาจจะมีหนึ่งในสิ่งนี้ที่เขากำลังคิดอยู่ เขาจึงรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปทั้งๆที่ความรักอ่ะมันเป็นความรักที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วเขาก็คิดว่านี่คือความรักจริงๆสำหรับเขาแล้วความรักเดียวในชีวิตนี้แล้วอ่ะแต่ว่าในความสัมพันธ์มันกลับมีการหลอกลวงน้อยที่สุดคือโกหก ถัดมาคือหลอกลวงปิ้นป้อนร้ายแรงสุดก็คือน่าจะมีกิ๊กนี่แหละที่เขารู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มีปัญหาทั้งๆที่ความรักมันเป็นความรักที่ดีที่สุดมันจึงส่งผลไปบทสรุปที่อาจจะถึงทางตันเกี่ยวกับความรักตัวเขาเองรู้สึกอึดอัดมากสถานการณ์อึดอัดแต่ว่าเขาพยายามที่จะพูดดีๆกับคุณภายใต้ไม่ใช่เสียงแหลมภายใต้ เมื่อกี้โทษทีเสียงแหลมภายใต้การพูดจาที่ดีหวานหรือปกติ ของคู่ของราศีสิงห์อะแต่จริงๆแล้วอะ คือมันเป็นคำพูดที่ดีเพราะเขายังรู้สึกว่าความรักมันยังดีอยู่เลยแต่เขาเริ่มรู้สึก เยอะขึ้นแล้วแหละว่าความสัมพันธ์มีปัญหาเกิดอะไรขึ้น เขาหรือเธอคนนั้นก็อึดอัดแล้วก็กลัวว่าความรักจะถึงทางตัน เพราะฉะนั้นให้ระวัง เพราะดูเหมือนเขาจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากเท่าไหร่นักแต่ความรู้สึกมีเยอะด้วยนะคะอ่ะมาในส่วนของราศีสิงห์เองบ้างคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกันยายนพ.ศ. 2566 ไพ่บอกแบบนี้ ราศีสิงห์เองค่อนข้างจะคิดมากคิดวนไปวนมาเกี่ยวกับความรักรู้สึกได้ถึงการปิดบังความ มันมีบางอย่างปิดบังเอาไว้ คุณจึงรู้สึกคิดมากซึ่งความรู้สึกนี้อาจจะเป็นสลับกันก็ได้นะอาจจะเป็นไม่ใช่ราศีสิงห์อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะไม่รู้ใครใครกันแน่นะคะอ่ะ คุณคิดมากเกี่ยวกับความรักมันมีเรื่องปิดบังมันมีเรื่องชู้สาว เห็นไหมไพ่ชี้ไปอย่างนี้หมดเลยสำหรับที่แล้วมีอันนี้แล้วก็สำหรับนี้มี2ใบเนี้ย ที่มันเป็นเรื่องอื่นไม่ได้มันเป็นเรื่องของชู้สาวเรื่องความมักมากทางกามเรื่องของการที่ สนใจเรื่องทางเพศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือความเจ้าชู้โดยกำเนิดอะไรแบบเนี้ยหรือมันเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้อะไรประมาณนี้เก้าถ้วยมันลึกอะเก้าถ้วยมันเจ้าชู้แบบลึก อะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องทางเพศล้วนๆแต่ไม่ใช่ความใคร่อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าตัวคุณเองก็รู้สึกแบบคิดวนไปวนมาเกี่ยวกับสิ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำแต่ว่าคุณคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็รู้สึกแล้วว่าจริงๆแล้วคุณรู้สึกมีความสุขกับครอบครัวนี้มีความสุขกับคู่รักคนนี้แล้วก็กำลังคิดถึงลูกคิดถึงเด็กๆคิดถึงกับสิ่งต่างๆที่จะต้องดูแล เพราะฉะนั้นคุณเริ่มคิดมากๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะมันยังมีห่วงยังมีส่วนที่ ต้องดูแลรับผิดชอบอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะคะมันมี The Sun ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไพ่ใบอื่น The Sun ก็คืออาจจะแปลว่าคุณยังมีความสุขกับความรักครั้งนี้อยู่เลยแต่ว่ามันมีเรื่องอื่นขึ้นมาแล้วมันมีเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาทำให้คุณต้องคิดมากอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คุณพยายามนิ่งเฉยคุณคิดมากแต่คุณแสดงออกด้วยความนิ่งเฉยปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปโดยที่คุณจะไม่ตัดสินทำอะไรทั้งสิ้นในสถานการณ์นะไพ่บอกแบบนี้อะ แต่ละคู่ไม่รู้ว่าเจออะไรมานะคะในเดือนกันยายนมาดูกันว่าไพ่จะแนะนำว่าแล้วราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้นะคะราศีสิงห์คะไพ่บอกว่าคุณอาจจะพบเจอความเฉยเมยเกี่ยวกับความรักความนิ่งเฉยซึ่งกันและกันทั้งๆที่คุณเคยให้ความสำคัญกันมากๆและแน่นอนการนิ่งเฉยนั้นมันเป็นเหมือนการละครเพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจของคุณทั้งสองคนน่ะ ให้ความสำคัญซึ่งกันและกันมากเพราะอย่างที่บอกมาตอนแรกคุณเป็นทั้ง10ถ้วย10ดาวเอ้ย10ถ้วย10เหรียญที่แปลว่ารักกันเหลือเกิน แต่กลายเป็นว่าเดือนนี้คุณอาจจะพบเจอกับความเฉยเมยทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ คิดถึงกันมาก แต่ว่าเวลาคุยกันนิดหน่อยก็เหมือนจะทะเลาะกัน ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสเรื่องงานไปก่อนเลยจ้า ไพ่แนะนำอย่างนี้เลยโฟกัสเรื่องงานไปก่อนเลยรู้แหละว่าคิดถึงรู้แหละว่าให้ความสำคัญแต่ว่าทำเป็นนิ่งเฉยต่อกันแต่ไพ่แนะนำนิดนึงนะไพ่ใบนี้มันแปลว่า ถ้าไม่ไหวจริงๆให้โทรบอกคิดถึงกันก็ได้นะ ไม่ต้องมีสาเหตุอะไรมาก่อนหน้านั้นก็ได้อยู่ๆก็คิดถึงก็บอกคิดถึงไปเลยแบบฉุกละหุก ไพ่แนะนำแบบนี้นิดหนึ่งแค่นั้นเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วราศีสิงห์ดูเหมือนว่าเดือนนี้จะมีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคนที่ไม่มีอะไรก็ดีใจด้วยส่วนคนที่มีก็ให้ระวังเรื่องนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ